สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับเซลโยอีกแล้วนะครับ ในช่อง YouTube Channel นะครับ ช่อง YouTube เซลโย รถมือสองคัดคุณภาพเกรด A กันอีกแล้วนะครับท่าน วันนี้นะครับเซลโยอยู่ที่เต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว ISUZU MU-7 นะครับผม ปี 2008 นะครับ อันนี้นะครับเป็นตัว PRIMO นะครับ 3.0 VGS นะครับผม ปี 08 สภาพสวยๆเลย ก่อนที่เราจะไปชมรถนะครับ ฝากกดติดตามให้กับเซลโยด้วยนะครับ เรามาเริ่มต้นนะครับผมตัวนี้เลยนะครับ มีจมูกนะครับผม สวยๆเลยนะครับ กระจังหน้าโครเมียมนะครับ ไฟเข้าหลามตัดนะครับผมตามมาด้วย ตัวไฟตัดหมอกนะครับ สีสวยๆเลยนะครับ เป็นแม็กเดิมนะครับ แม็กอลลอยจากศูนย์เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เซลโยแนะนำเลยนะครับคันนี้นะครับ สภาพสวยมากเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมด้านข้างกันนะครับ นี่ สวยๆเลยนะครับ มีคิ้วนะครับกันศาสตร์สวยงามมาก ติดแล้วทรงดี น่าใช้ โลโก้ MU-7 นะครับ PRIMO นะครับ ISUZU สีทองสวยงามนะครับ นี่เลยนะครับ ปี 08 นะครับ ISUZU MU-7 นะครับ MU-7 PRIMO นะครับ เครื่อง 3.0 นะครับ สวยๆเลย เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันนะครับ น่าใช้แค่ไหน นี่นะครับผม เบาะหนังนะครับ สวยๆเลย นี่ครับผม ISUZU นะครับ MU-7 3.0 PRIMO ปี 2008 นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ปฏิพัทธ์ออโต้เราขายอยู่ที่ 399,000 บาทเท่านั้นนะครับ ท่านใดสนใจทักมาคุยรายละเอียดกันได้เลยนะครับ